ทรัพยากรนะครับ อันที่สามนะครับกระบวนการยุติธรรมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นที่ สำคัญมากนะครับในปัจจุบันนะครับเรายังใช้กระบวนการกล่าวหานะครับแล้วก็ ในส่วนที่พี่น้อง เครือข่ายทีมุกนะครับที่ประสบปัญหานะครับ ของรัฐบาลที่ผ่านมา คือการ ทวงคืนผืนป่านะครับส่งผลให้พี่น้องนะครับถูกดำเนินคดีกว่า สี่หมื่น คดีนะครับซึ่งก็เป็นการกล่าวหาไว้ก่อนนะครับเพราะกล่าวหาไว้ก่อนนะครับไม่มีการตรวจสอบตามความ เป็นจริงอันสมควรนะครับ พี่น้องก็ต้องถูกดำเนินคดีนะครับอันนี้เราคิดว่าต้องมีกระบวนการแก้ไขนะครับเราจึงได้ผลักดันนะครับ ให้มีพรบนิรโทษกรรมนะครับซึ่งรัฐบาลที่แล้วนะครับซึ่งมีท่านทวีสอดส่องนะครับเป็น รัฐมนตรีนะครับของกระทรวงยุติธรรมก็ได้มีคณะกรรมการนะครับขึ้นมาแก้ไขปัญหาแล้วก็มากำกับดูแลเรื่องนี้นะครับ
สวัสดีนะครับผมสวัสดี
แต่ก็ด้วยดังกล่าวนะครับก็มีอุบัติเหตุทางการเมืองนะครับทำให้รัฐบาลก็ไม่สามารถที่จะเดินต่อได้นะครับ
ลูกเพจทุกทนทุกท่านอีกครั้งนะครับก็ตอนนี้เราอยู่กับ พี่น้องพีมูฟนะครับที่ ตึกชินวัตรสามนะครับ
ซึ่ง
วันนี้จะมายื่นหนังสือ
มติในที่ประชุมของท่าน ทวีสอดส่องนะครับ ก็พิจารณาเห็นชอบนะครับว่าให้ดำเนินการพรบนิรโทษกรรมได้นะครับแล้วก็จะเข้า ประชุมของชุดท่านภูมิธรรมนะครับต่อไปนะครับแต่มาประสบอุบัติเหตุทางการเมืองซะก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องดีที่ทางหน่วยงานเองนะครับก็ได้เข้าใจแล้วก็ได้ตอบรับนะครับ
นี่สวัสดีครับ
นะครับแล้วก็มาติดขัดนะครับกับทางรัฐบาลนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายนะครับที่เราจะต้องเสนอนะครับแล้วก็ฝากไปถึงรัฐบาลหน้านะครับ อันที่สี่นะครับ ด้านที่ดินและการคุ้มครองพื้นที่เกษตรกรรมนะครับ อย่างว่านะครับในกรุงเทพมหานครนะครับพื้นที่เกษตรกรรมไม่มีนะครับแต่กรุงเทพนะครับมีการ ดูดนะครับทรัพยากรนะครับจากท้องถิ่นจากชนบทนะครับผลไม้ผักต่างๆนะครับหลายๆพื้นที่ ประกาศเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษก็ดีนะครับประกาศเป็นพื้นที่ เมกะโปรเจกต์นะครับที่จะลงการทำอุตสาหกรรมใหญ่ๆก็ดีนะครับเหล่านี้เป็นการแย่งชิงพื้นที่ภาคเกษตรส่งผลให้ข้าวของนะครับอาหารมีราคาสูงขึ้นนะครับคนที่อยู่ในกรุงเทพ
ทำไมไลฟ์ค้าง
นะครับก็จะบริโภคอาหาร
ค้างเฉยเลย
ที่ ราคาแพง